สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์ อัปเดตคำคมของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต ถอยออกมาสักก้าว ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกเรื่อง การถอยออกมา ไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่เราแค่เลือกที่จะกลับมารักตัวเอง #ไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์คำคมดีๆนะคะ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ FC แฟนคลับอย่าลืมไปกดติดตามน้องไรอัลกาจบัณฑิตด้วยนะคะ จะได้รับทราบข่าวสารข้อมูลต่างๆจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ